เช้านี้ขอตอบคำถามคุณพี่ท่านนี้นะครับ พี่บิ๊กครับ ผมอยากรู้ว่าลอนนี่เป็นไก่ชนลีลาแบบไหน ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ ขอบคุณมากครับ ลอนนี่นะครับ เป็นไก่บ้าตี เดินตี มีแข้งหน้านำขยันตี ถ้าเราไม่เคยเห็นคลิปหรือไม่ทันลอนนี่ ให้เรานึกภาพว่าเป็นไก่ที่ เตะแข้งหน้า มีลูกเตะแข้งหน้านำแล้วก็เดินเข้าไปขยันตี ปากถึงตีนถึง ปากเร็วครับลอนนี่เป็นไก่ปากเร็ว ปากถึงตีนถึง เป็นไก่แข้งดีมีแข้งหน้านำและที่สำคัญคือเบอร์แข้งลึกมาก เป็นไก่ที่เบอร์แข้งลึก ตีทีนี้เจ็บยันห่างเลย สำหรับเจ้าลอนนี่นะ ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งอะช่วงปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วเนี่ย เป็นช่วงนาทีทองของลูกๆลอนนี่เลย คือลูกๆลอนนี่ออกทำการแสดงในสนามแข่งขันใหญ่เนี่ย หลายๆคน ที่ นิยามให้ว่าเวลาลูกลอนนี่ออกออกแข่งขันเนี่ยเหมือนไก่เงินเดือน สมัยนั้นนะมักจะมีคำพูดของ เอฟ ซี บอกว่าไก่เงินเดือนออกอีกแล้ว ไก่เงินเดือนออกทำการแข่งขันแล้วต้องไปตีสนามโน้นสนามนี้ไปตามไป ช่วงลูกลอนนี่ดังๆนะ ก็ตัวดังๆมันก็มีพวกอาทิเช่น พวกเจ้าจอห์นวิก เจ้าฮอกอาย เจ้าเลียวมะ เจ้าฟงหวิน เจ้าทองเหม็น เจ้าเฮนรี่เคน เจ้าเคแมน เจ้าอาราเล่ แล้ว โอ้โหอีกหลายๆตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรเจ้าอะไรวะ เจ้าดอกคูณอะไรตอนนั้นป่ะ น่าจะใช่นะลูกลอนนี่ ถ้าจำไม่ผิดเยอะครับ เยอะครับ ช่วงนั้นลูกลอนนี่เป็นสิบสิบตัวเลย ที่ออกทำการแสดง คนนี่ตามเล่นกันแบบว่าเหมือนเป็นไก่เงินเดือนที่เขาเรียกกันนะครับ แล้ว เอฟ ซี หลายๆคนของโกเซมฟาร์มเนี่ย ก็ได้มารู้จักโกเซมฟาร์ม ได้มา ติดตามโกเซมฟาร์ม ก็เพราะผลงานลูกๆเจ้าลอนนี่ด้วยนะครับ พูดง่ายๆเลย เจ้าลอนนี่เป็นไก่ ขยันตี ขยันทำ ปากถึงตีนถึง มีแข้งหน้านำตลอด มีแข้งหน้านำแล้วก็เดินทำโดนข้างหน้าเสร็จแล้วก็เดินทำเดินทำปากเร็ว โอเคนะครับ ประมาณนี้นิยามของเจ้าลอนนี่ โอเคครับสวัสดีครับ